สวดแล้วปัง ตังมาเอง เรียกทรัพย์นับเงินล้าน เสริมโชคลาภ เมตตา ค้าขายร่ำรวยค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หากจะพูดถึงของขลังที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน เชื่อว่าในช่วงจังหวะชีวิตต่างๆของท่านผู้ฟังทุกท่าน จะต้องได้พบกับของขลังนี้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะแม่ค้า พ่อค้า หรือผู้ประกอบกิจการธุรกิจการค้าต่างๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่บูชาที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ เทพีเรียกทรัพย์ เสริมเมตตา ที่หลายๆคนจะคุ้นเคยหรือมีความผูกพัน นั่นก็คือแม่นางกวัก หลายคนเคยไหว้บูชา แต่น้อยคนจะรู้จักแม่นางกวักว่ามีที่มาอย่างไร และถ้ามีที่บ้านแล้วจะเริ่มบูชาได้อย่างไรให้ถูกวิธี วันนี้บัวบูชาจะขอน้อมนำมารู้จักกับตำนานประวัติและวิธีบูชาแม่นางกวักกันให้มากขึ้นค่ะ ประวัติที่มาของแม่นางกวักนั้นมีหลายความเชื่อ ในส่วนของประวัติศาสตร์ไทยเชื่อว่า แม่นางกวักคือเทพหรือเทพีแห่งโชคลาภที่พัฒนามาจากผีบรรพชน ตามความเชื่อศาสนาผีไทยโบราณ กล่าวคือแม่นางกวักเป็นสตรีที่มีความสามารถด้านทอผ้า จนกลายเป็นสินค้าสร้างรายได้ โดยที่ความเชื่อเรื่องนางกวักได้รับความนิยมมากขึ้น ในสมัยยุครัตนโกสินทร์ ในนิทานพื้นบ้านของลพบุรี ได้กล่าวถึงโดยอ้างอิงจากรามเกียรติ์ มีเนื้อหาคือนางกวักได้ถูกส่งให้ไปเป็นเพื่อนกับนางนงประจันธิดาของท้าวกกขนาก ที่ถูกชาวบ้านรังเกียจ ซึ่งไม่นานหลังจากที่นางกวักไปเป็นเพื่อน ชาวบ้านต่างๆกลับมารักใคร่ นำพาโชคลาภมาให้ นางนงประจันจึงถือว่านางกวักเป็นผู้เรียกโชคลาภมาให้ และบางตำราที่เชื่อว่านางกวักมาจากอินเดีย โดยมีชื่อเดิมว่า สุภาวดี ซึ่งเป็นลูกของพ่อค้า โดยวันหนึ่งได้พบกับพระอรหันต์ ซึ่งได้ประทานพรให้แม่นางกวักประสบความสำเร็จด้านค้าขาย ส่งผลให้ครอบครัวของนางมั่งคั่งร่ำรวย และเมื่อนางเสียชีวิต ก็ได้มีการทำรูปปั้นนางสุภาวดีขึ้นมาบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ การบูชาแม่นางกวักจะช่วยเสริมด้านโชคลาภ กวักเงินกวักทองให้ไหลมาเทมา เป็นมหาเสน่ห์ใครเห็นเป็นต้องรัก ส่วนในเรื่องเมตตามหานิยมทำให้ค้าขายดี นางกวักจึงเป็นของขลังที่เป็นที่นิยมในหมู่พ่อค้าแม่ค้า ที่ต้องการให้กิจการที่ตนทำอยู่ มีความเจริญรุ่งเรือง ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านั่นเองค่ะ โดยลักษณะของนางกวักที่ทุกคนเห็นจนเป็นภาพชินตาก็คือ หญิงสาวแต่งกายด้วยชุดไทยนุ่งสบาย มาพร้อมเครื่องประดับตกแต่งสวยงาม นั่งพับเพียบ มือซ้ายวางลงข้างลำตัวหรือวางบนตัก ส่วนมือขวายกขึ้นมาอยู่ในระดับไหล่ ทำท่ากวักมือ หรือเรียกเข้ามาหา เป็นรูปลักษณ์ยอดนิยมในการบูชานางกวัก ซึ่งมือขวาที่ยกขึ้นนั้น หากอยู่สูงกว่าระดับปากหมายถึงกินไม่หมด ส่วนมืออยู่ต่ำกว่าปากหมายถึงกินไม่พอ ดังนั้นก่อนจะบูชาต้องดูให้ดีด้วยนะคะ ในส่วนนางกวักของล้านนาหรือภาคเหนือ จะเป็นรูปหญิงสวมเครื่องแต่งกายพื้นบ้านเมืองล้านนา รูปร่างงดงามสมส่วน ยกมือซ้ายขึ้นระดับสูงกว่าใบหู มีสะพายถุงเงินถุงทองไว้ด้านหลังนั่นเองค่ะ สำหรับการตั้งหิ้งบูชานางกวัก และวิธีไหว้บูชานางกวักให้ถูกต้อง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองนั้น เมื่อเรามีนางกวักที่ถูกต้องตามลักษณะแล้ว การตั้งแท่นบูชาไม่ว่าจะเป็นในบ้าน หรือว่าส่วนของร้านค้า ให้ทำการหันหน้านางกวักออกไปทางหน้าร้าน เพื่อเป็นการเรียกโชคลาภและเรียกลูกค้า หรือตั้งให้หิ้งอยู่ทางด้านขวาของประตู โดยให้มือของนางกวักอยู่ใกล้กับประตูให้มากที่สุด โดยการตั้งหิ้งบูชานางกวัก จะต้องตั้งให้อยู่ต่ำกว่าหิ้งพระ ห้ามตั้งใต้บันได หรือหน้าห้องน้ำ จากนั้นถวายของไหว้ดังนี้ ชุดเครื่องทรงของแม่นางกวักประกอบด้วย ชุดเครื่องทรง เป็นการเสริมโชคดีให้มีคนมาสนับสนุน แก้วแหวนเงินทองส่งเสริมด้านอำนาจบารมี ผ้าสามสีส่งเสริมด้านโชคลาภ เครื่องสำอางประเภทต่างๆ แป้งส่งเสริมเรื่องความสดใสทำให้คนเมตตา ลิปสติกส่งเสริมด้านการเจรจาในการค้าขายให้ราบรื่น น้ำหอมหรือน้ำอบไทย เสริมเรื่องเสน่ห์ให้เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า อายแชโดว์เสริมสร้างโอกาส ช่วยให้เจอช่องทางกำไร น้ำยาทาเล็บ เสริมการดึงดูด ช่วยให้ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย ผลไม้ชนิดต่างๆ กล้วยเสริมให้การทำมาค้าขายราบรื่น องุ่นเสริมเรื่องความเจริญงอกงาม ทำให้ค้าขายเกิดกำไร ส้มเสริมด้านโชคลาภ เครื่องดื่มถวายแม่นางกวัก น้ำแดงหรือน้ำเปล่า เพื่อความอุดมสมบูรณ์ให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ หลังจากที่เราเตรียมสิ่งของต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่การไหว้นางกวักอย่างถูกวิธีคือ ทำการจุดธูปบอกกล่าวแม่นางกวัก 9 ดอกหรือ 16 ดอกก็ได้ จากนั้นให้อธิษฐานให้แม่นางกวัก มาช่วยทำให้ค้าขายดีมีกำไร มีโชคลาภ มีลูกค้าเข้ามาตลอดเป็นที่รักของทุกคน นำน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำแดงหรือน้ำเปล่าบูชาแม่นางกวักทุกวัน สามารถถวายผลไม้ทุกวัน หรือสัปดาห์ละครั้งแก่แม่นางกวักก็ได้ แล้วท่องคาถาบูชาแม่นางกวัก หรือบทสวดแม่นางกวักจะช่วยให้ประสบผลตามที่ขอ โดยคาถาแม่นางกวักมีทั้งแบบเต็มและแบบย่อดังนี้ค่ะ คาถาบูชาแม่นางกวักฉบับเต็ม ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียวชื่อว่าแม่นางกวัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายรักอยู่ทุกถ้วนหน้า เอหิมามะมะ อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ เอหิมามะมะ จะค้าขายก็ขอให้เป็นเศรษฐี 1 ปีให้เป็นพ่อค้าสำเภาทอง จะค้าเงินขอให้เงินเข้ามากอง จะค้าทองขอให้ไหลมาเทมาเต็มบ้านเต็มเรือน จะค้าขายสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง ขอให้ซื้อง่ายขายดี ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ เอหิมามะมะ นะมะอะอุนะชาลีติ อิกะวิติ พุทธสังมิ ทุสะมะนิ อิทะคะมะ จะพะกะสะ นาสังสิโม สุมะโมโล นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะเมตา โมขายดี พุทธไม่ต่อ ทาซื้อดี ยะใจดี มิใจอ่อน รักพุทโธ ปฏิรูปัง สัมปติฉามิเพียง สิทธิโภคา สิทธิพลา สิทธิจะมหาเดชานะชาลีติ เอหิจงมา พุทธสังมิ นิมามะมามา มาช่วยกันค้า มาช่วยกันขาย กวักเอาเงินมา กวักเอาทองมา กวักเอาโชคลาภ แก้วแหวนเงินทองข้าวของ หน้าที่การงาน ผู้คน ชื่อเสียงเกียรติยศ ข้าทาสหญิงชาย มาด้วยนะโมพุทธายะ ปฏิรูปัง สัมปติฉามิเพียง พุทธังขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ธัมมังขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี สังฆังขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี เตชะสุเนมะ ภูจะนาวิเวอิติ นะเยปรังยุตเต ขอจงนำเอาโชคลาภ แก้วแหวนเงินทองข้าวของ มาสู่ในสถานที่นี้เทอญ พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา พุทธังคุ้ม ธัมมังคุ้ม สังฆังคุ้ม เอหิพุทธานุภาเวนะ เอหิธัมมานุภาเวนะ เอหิสังฆานุภาเวนะ อายุวันโนสุขังพลัง ท่านผู้ฟังคะ คาถาบูชาแม่นางกวักบทนี้ จะเด่นในเรื่องของการค้าขาย ช่วยให้ค้าง่ายขายคล่อง และยังเสริมเมตตามหานิยมเป็นที่รักของคนทั่วไป เป็นบทสวดแม่นางกวักที่เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้า หรือท่านผู้ฟังที่ประกอบกิจการเป็นอย่างมาก แต่หากคาถาบทนี้ยาวจนเกินไป เราก็มีคาถาบูชาแม่นางกวักแบบย่อมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ คาถาบูชาแม่นางกวักแบบย่อ ให้ตั้งจิตท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วตามด้วย เอหิจิตตัง มหาลาภัง ปิยังมะมะมามา ท่านผู้ฟังคะ นอกจากจะมีคาถาบูชาแม่นางกวักที่เชื่อว่าสามารถเรียกทรัพย์ได้แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำความดี ซื่อสัตย์สุจริต และขยันทำงาน หมั่นทำบุญและทำทานตามวาระโอกาส เพียงเท่านี้จะยิ่งทำให้พระคาถาเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์ และส่งผลให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ร้านค้าธุรกิจของเราจะขายดีหรือไม่ การสวดคาถาบูชาแม่นางกวักก็อาจจะช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง แต่ตัวของเราเองก็ต้องบริการดี ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองกับลูกค้า สินค้าของเราเองก็ต้องดีมีคุณภาพด้วยค่ะ การสวดมนต์หรือท่องคาถาให้ร่ำรวย เป็นสิ่งที่วัดผลได้ยาก ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน แต่การท่องคาถาทุกวัน จะเป็นเหมือนการย้ำเตือนเป้าหมายของตัวเราเองว่า ต้องการประสบความสำเร็จในด้านการเงิน ต้องการให้ชีวิตมีกินมีใช้อย่างสมบูรณ์ ผู้ที่ท่องคาถาเรียกเงินต่างๆ ก็ควรจะวางแผนการเงินควบคู่ไปด้วยกันค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากคำพูดใดผิดพลาดหรือทำให้ท่านใดไม่สบายใจ บัวบูชาขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ